กลับมาสู่ช่วงนี้นะคะ เชื่อว่าหลายคนกำลังมองเล็งๆบ้านไว้อยู่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ที่อยู่อาศัยเนี่ยมีให้เลือกเพียบเลยค่ะ แต่พูดถึงการเลือกซื้อบ้านหรือเลือกหาที่อยู่อาศัยเนี่ยตอนนี้เนี่ยต้องคิดหนักกันนิดนึงเพราะว่าแหมแต่ละที่ก็ราคาเนี่ยไม่ใช่ย่อยเลยนะคะ ต้องใช้เงินก้อนใหญ่ในการหาซื้อมา ดังนั้นวันนี้ขอเอาใจทุกๆคนนะคะเดือนแห่งความรักแบบนี้เนี่ยเอาใจทั้งสาวๆแล้วก็หนุ่มๆเผื่อว่ากำลังเล็งอยากจะมีบ้านด้วยกันอ่าเอาเป็นว่านี่เลย บ้านที่นี่เนี่ยไอเดียเก๋มากค่ะไม่เหมือนใครไปดูกันเลยค่ะว่าเก๋ขนาดไหน
ช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งนักธุรกิจไฟแรง เจ้าของธุรกิจบ้านสำเร็จรูป บ้านน็อคดาวน์พร้อมเคลื่อนที่ โมบายโฮม
ธุรกิจบ้านโครงสร้างเหล็กนะคะ เริ่มต้นเนี่ยเราทำขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่ต้องการสร้างบ้านขนาดเล็ก ราคาแสนกว่าบาท ซึ่งเป็นเรื่องยากมากในการหาช่าง เนื่องจากบ้านหลังเล็กเนี่ย กำไรต่อหลังไม่สูง ช่างจึงมักที่จะปฏิเสธงาน ประกอบกับยังมีเรื่องของการขาดแคลนแรงงาน แรงงานไร้ฝีมือ รวมถึงค่าแรงช่างราคาสูง เราจึงมีการนำนวัตกรรมโครงสร้างเหล็กจากต่างประเทศ เข้ามาใช้ในการสร้างบ้านของเรานะคะ โดยยังคงใช้วัสดุที่ผลิตภายในประเทศ หาง่ายแล้วก็ราคาไม่สูงค่ะ
ในต่างประเทศถ้าพูดถึงเรื่องการก่อสร้างบ้านด้วยโครงสร้างเหล็ก เป็นอะไรที่คุ้นเคยกันมานาน แต่ในบ้านเรายังเป็นเรื่องที่ใหม่ แต่ที่มีการหยิบยกเอามาพูด ก็มาจากปัญหาการขาดแคลนแรงงานก่อสร้าง ที่เรากำลังมีปัญหาอยู่ในขณะนี้นั่นเอง ที่ผ่านมาเราจะเห็นภาพแรงงานก่อสร้างทำงานกันหลายสิบคนเป็นเรื่องชินตา แต่พอแรงงานก่อสร้างขาดแคลนงานก่อสร้างที่ส่วนใหญ่จะเป็นงานคอนกรีตที่อาศัยแรงงานเป็นหลักเดินหน้าต่อไปไม่ได้ ด้วยเหตุนี้เองทำให้ผู้ประกอบการรับสร้างบ้าน หรือแม้แต่ตัวเจ้าของบ้านเองที่มองไปถึงประสิทธิภาพของวิธีการก่อสร้าง เริ่มหันมาพิจารณาการสร้างบ้านด้วยโครงสร้างเหล็ก แทนการก่อสร้างบ้านโครงสร้างคอนกรีตที่ใช้ทั้งแรงงาน ใช้ทั้งเวลาก่อสร้างน้อยกว่า
จุดสำคัญของบ้านโครงสร้างเหล็กและโครงสร้างปูนที่แตกต่างกันนะคะ คือเรื่องแรกเลยเนี่ยเป็นเรื่องของระยะเวลาการก่อสร้าง ถ้าเป็นบ้านปูนเนี่ยสร้างเสร็จภายในหนึ่งปี เมื่อเปลี่ยนเป็นโครงสร้างเหล็กจะสร้างเสร็จภายในเวลาสามเดือนนะคะ เรื่องของการขาดแคลนแรงงานในบ้านโครงสร้างเหล็กเนี่ยจะไม่พบเลย เนื่องจากบ้านโครงสร้างเหล็กจะใช้แรงงานน้อย แล้วก็เน้นในเรื่องของการควบคุมคุณภาพวัสดุนะคะ ส่วนเรื่องของความแข็งแรงคงทน ซึ่งหลายฝ่ายเป็นกังวลเนี่ยบ้านโครงสร้างเหล็กและโครงสร้างปูนความแข็งแรงไม่ต่างกันนะคะ เพียงแต่บ้านโครงสร้างเหล็กเนี่ยจะสามารถรองรับแรงสั่นสะเทือนได้มากกว่าเจ็ดริกเตอร์ค่ะ ในการสร้างบ้านโครงสร้างเหล็กของบริษัทเรานะคะ เราได้โน้ตฮาวมาจากญี่ปุ่นและอเมริกา ซึ่งมีการออกแบบการก่อสร้างภายใต้หลักการ Earthquake Resistant Building นะคะ ซึ่งระบบนี้จะช่วยให้ในเรื่องของการรองรับแรงสั่นสะเทือนได้ดีกว่าการเชื่อมงานโดยปกตินะคะ ถ้าเป็นการเชื่อมแบบปกติเนี่ยรอยเชื่อมขาดบ้านก็จะทรุดลงได้ แต่ถ้าเป็นการก่อสร้างภายใต้ Earthquake Resistant Building นะคะ การต่อให้รอยเชื่อมขาดไปนะคะ สิ่งก่อสร้างก็จะยังคงอยู่ได้ ก็เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าในปีหน้าเนี่ยเราจะก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน การแข่งขันไม่ได้มีแค่ภายในประเทศ เรายังต้องแข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้าน บริษัทจึงเตรียมความพร้อม โดยมีการเปิดรับตัวแทนจำหน่ายในทั่วทุกภูมิภาคทั้งภายในแล้วก็ต่างประเทศนะคะ นอกจากนี้ในเศรษฐกิจยุคใหม่เนี่ยการแข่งขันค่อนข้างสูง เราจึงมีต้องการปรับตัวเข้าหาตลาด เพื่อตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าให้มากที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบบ้านให้เหมาะกับบ้านพักตากอากาศ บ้านพักอาศัย รีสอร์ทนะคะ โดยยังคำนึงว่าทุกชนชั้นจะต้องจับต้องบ้านของเราได้นะคะ เรายังคงว่าบ้านเราเนี่ยเริ่มต้นที่ราคาแสนกว่าบาท จนถึงหลายล้านบาทขึ้นอยู่กับขนาดแล้วก็วัสดุเป็นหลักค่ะ สำหรับคนที่ต้องการสร้างบ้านนะคะ เวลาที่เลือกบริษัทเนี่ยอันดับแรกเลยก็ต้องเลือกบริษัทที่มีชื่อเสียง มีประสบการณ์นะคะ แล้วก็มีการรับประกันคุณภาพและบริการหลังการทำงาน รวมถึงต้องมีการทำสัญญาว่าจ้างให้เป็นลายลักษณ์อักษรก่อนที่จะทำการก่อสร้างจริงค่ะ
โมบายโฮมเป็นบ้านที่สร้างเสร็จ สามารถเคลื่อนย้ายได้ทันที โดยมีการขนส่งเป็นหลังๆ มีการเก็บรายละเอียดงานเพียงแค่วันเดียว แตกต่างจากบ้านน็อคดาวน์ตรงที่บ้านน็อคดาวน์ต้องถอดและไปประกอบหน้างาน เสียเวลาติดตั้งเป็นสิบวัน ทำให้โมบายโฮมมีค่าใช้จ่ายถูกกว่าบ้านน็อคดาวน์ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ สมาร์ทโฮมคือบ้านที่ไปสร้างให้หน้างาน โดยแบบบ้านสมาร์ทโฮมนั้นจะไม่มีค่าขนส่ง แบบบ้านสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามที่เจ้าของต้องการ ใช้เวลาในการก่อสร้างประมาณ สามสิบถึงหกสิบ วัน
ตัวโมบายโฮมนะคะ เราทำขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่ต้องการความรวดเร็วในการรับบ้านนะคะโมบายโฮมเนี่ยจะก่อสร้างที่ไซต์งานชัยนาทแล้วก็ยกไปติดตั้งตามพื้นที่ที่ลูกค้าอยู่นะคะ โดยมีการขนส่งตามตามระยะทางไปนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เราสามารถเข้าไปติดตั้งให้ได้หมด ใช้เวลาติดตั้งเพียงแค่สองวันลูกค้าก็จะเข้าอยู่บ้านหลังนั้นได้นะคะ ส่วนสมาร์ทโฮมเนี่ยเป็นการตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่ต้องการบ้านที่มีดีไซน์นะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะมีดีไซน์บ้านแบบไหนก็แล้วแต่ทางเราจะสามารถทำตามความต้องการของลูกค้าได้ทั้งหมดค่ะ
แต่ไม่ว่าโครงสร้างแบบใดจะดีกว่า จะประหยัดกว่า จะทันสมัยกว่า หรือจะพอใจกับของเดิมๆ หัวใจสำคัญก็คือ ถ้าออกแบบดี ก่อสร้างดี วัสดุได้มาตรฐาน ก็มั่นใจได้ว่าเราจะได้บ้านที่อยู่อาศัยได้อย่างปลอดภัย อุ่นใจ และภูมิใจแน่นอนค่ะ
สิ่งที่ทำให้บริษัทบ้านไทยโฮมนะคะ สามารถได้รับความเชื่อมั่นและความไว้วางใจจากลูกค้าจากอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเราเนี่ยมีการรักษาคุณภาพของผลงานอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็มีการรับประกันและมีบริการหลังการขาย ไม่มีการทอดทิ้งลูกค้า แล้วเราก็มีนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อปรับปรุงผลงานให้ตรงให้สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าอยู่ตลอดเวลาค่ะ